เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ กับเมนูใหม่ที่มีชื่อว่า เต้าหู้แซ่บซ่าปลากระป๋องยั่วน้ำลายนะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะเอาเนื้อปลากระป๋อง นี่ คลุกแป้งก่อนนะครับ แล้วเอาไปทอดเนาะ ครับ เดี๋ยวคลุกแป้งนะครับ ครับเมื่อคลุกแป้งได้ที่แล้วนะครับ เราก็ จะเอาลงทอดเลยนะครับ อันดับต่อมานะครับ ทอดเต้าหู้เลยครับ หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็ใส่ผักเครื่องเคียงรอไว้แล้วนะครับ หลังจากนี้เราจะทำการ ปรุงน้ำยำนะครับ ซึ่งในการปรุงน้ำยำของผมนะครับ ผมจะใช้น้ำซอสของปลากระป๋อง ซึ่งเขามีความเข้มข้นอยู่แล้ว เพิ่มไปใส่ไปเลยนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะใส่ตะไคร้ครับ ให้มีความเป็นมีกลิ่นไอของความเป็นยำปลากระป๋อง หอมใหญ่หอมแดงครับ หอมแดงซอย พริกซอย ให้เขามีความเป็นยำปลากระป๋องอยู่นะครับ แต่ผมจะเน้นความการปรุงรสที่มันเข้มข้นขึ้น ผมจะใส่เหมือนน้ำยำทั่วไปนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายไปด้วย น้ำตาลทราย ใส่ผงชูรสไปด้วยนะครับ เพื่อให้เกิดความกลมกล่อม ใส่น้ำปลา กะเอานะครับ ความแซ่บความรสชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ ผมก็เอาตามรสชาติที่ผมชอบเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็จะบีบมะนาวเข้าไป ผมจะเน้นเปรี้ยว คลุกผสมให้เข้ากันนะครับ หลังจากปรุงรสจนได้ที่แล้วนะครับ ก็ผมก็จะเอาน้ำยำของเรานะครับ ใส่ไปเลย แต่งหน้าด้วยหอมเจียวครับ กรอบๆใส่ไป เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะครับ กับเมนูใหม่ที่มีชื่อว่า เต้าหู้แซ่บซ่าปลากระป๋องยั่วน้ำลายนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ